สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
ได้เวลามาดูเบื้องหลังกันแล้วนะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้ Lady Boy Friends The Series เพื่อนกันมันดี
ใช่แล้วค่ะ เราก็แบบมีการยิงโปรโมทกันมา หลาย ๆ คนอาจจะแบบ เอ๊ะ แล้วจะ on air เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเอามาให้เรียกน้ำย่อยก่อน เป็นเบื้องหลังเนาะ
เบื้องหลังเอามาฝากกันไปดูกันว่าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ฤกษ์บวงสรวงกันไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับซีรีส์เอาใจวัยรุ่น Lady Boyfriend หรือซีรีส์เพื่อนกันมันดี ที่เหล่านักแสดงพร้อมด้วยทีมงานและผู้กำกับต่างก็มาร่วมทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
คืออย่างแรกเลยพี่เรียนโรงเรียนชายล้วนมา
ครับผม
แล้วพี่ก็มีแบบว่าเคยคิดเหมือนกันว่าอยากจะทำหนังเกี่ยวกับโรงเรียนชายล้วน แต่ก่อนจะไปทำหนังพี่ก็เลยแบบมาทำซีรีส์ดีกว่า ที่เลือกทำเพราะว่าพี่รู้สึกว่า มันอยู่ในใจพี่ไง เหมือนว่ามันมีความตลก มันมีประสบการณ์ มันมีความรู้สึก feel good อยู่ในตัว ก็อยากจะถ่ายทอดสมัยที่เราเรียนชายล้วนมา <laughs> ประมาณนั้น ก็ ของเรานะครับ ยอมรับว่าเราเป็นใหม่ทั้งทีมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับ แม้กระทั่งคนเขียนบท แต่ใหม่ในณที่นี้เราก็มีประสบการณ์มาจากงานแขนงอื่น เพียงแต่ว่าเรามาแตกยอดทำซีรีส์แค่นั้นเอง
ก่อนจะเปิดกล้องเดินหน้าถ่ายทำกันอย่างเต็มที่ แล้ววันนี้ Bright Star ของเราก็ได้โอกาสบุกไปถึงกองถ่าย ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำของซีรีส์เรื่องนี้มาเรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะได้ชมของจริงกันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ขอด้วยคนดี
เอาใหม่เอาใหม่ลืมความสด อยากได้
หนูจินตนาการถึงแล้วนะคะคุณแม่
มาเมจีสนับตะลึงตึงปอมาเมจีสนับตะลึงตึงปอมาเมจี3 3 4 5 6 4 4 4 4มีหนูแดงตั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 งไม่
นะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ทำไมน้ำไม่ไหล
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เดี๋ยว
ฉันสวย
บิดปากใส่ค่ะ เชิดใส่ค่ะไปกันเถอะพวกเรา
ถึงแม้จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่เห็นฝีมือและความตั้งใจของน้องๆแล้ว เชื่อว่าผลงานที่ออกมาต้องไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอน และตอนนี้ไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆแต่ละคนเขารับบทเป็นใครกันบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อแน็กนะครับ
ครับผมชื่อเอิญครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อดิวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมีภูนะฮะ สวัสดีครับ ผมชื่อฮาริส สวัสดีครับ ชื่อตรงนะครับผม
ครับ ผมรับบทเป็นแฟรงค์นะครับ จะเป็นคน กวนๆนิดนึง
กวนอะไรขายครับ
โอ้โหพี่ไปไม่เป็นเลย
ก็เป็นแนวผู้ชายขี้วีนครับ แบบปากไม่ตรงกับใจพูดง่ายๆเป็นผู้ชาย bad boy
ชื่อสแน็คครับรับบทเป็นนิวครับ เป็นเกย์ฮะแต่ว่ายังไม่รู้ตัวเองครับ
รับบทเป็นนิกครับ
เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าของคนนี้
ใช่ครับเป็นฝาแฝดกันครับ
นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงครับ
ครับรับบทเป็นติวครับชื่อนนท์ครับผมครับเล่นเป็นหนุ่มหลายบุคลิกครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่นแล้วก็ความรู้สึกตัวเอง
คู่หูนารีผลค่ะ อ๋อสำหรับตัวหนูนะคะเล่นเป็นบทชื่อพัฒนะคะพัทราพรนะคะ character นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนที่เรียนดีกีฬาเด่นแต่ไม่เน้นคุณธรรมค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะรับบทเป็นน้องโสนะคะชื่อโสระยานะคะซึ่งก็เป็นกระเทยเข้านอกยากนานะคะ
ชื่อเบนสีนะคะในเรื่องรับบทเป็นเมธาวดีค่ะ
ญาติเป็นรีวลตัง
สวัสดีค่ะชื่อเล่นน้องบอลลูนนะคะอาทิตย์กมลธราค่ะรับบทเป็นเอค่ะเอมิกาค่ะจะเศร้านิดนึงอะค่ะเพราะว่าที่บ้านเกลียดตุ๊ดค่ะ เกลียดตุ๊ดตุ๊ด
สวัสดีค่ะชื่อฮอลลี่ค่ะรับบทเป็นเบลอิสเบลล่าค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมเนี่ย
รู้ค่ะ
รู้ว่า
รู้ว่าดูเป็นตุ๊ด
ได้เห็นชมหน้าและ character ของน้องๆนักแสดงบางส่วนกันไปแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ไปดูตัวอย่างความสนุกสนานของซีรีส์เรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นายก็ผลิตเองดิ
เราก็ว่างั้นอ่ะนายเป็นหัวหน้าห้องใช้ของนายดีกว่า
เฮ้ยวันนี้เราไม่มีอารมณ์อ่ะไม่ไหวไม่ไหว
มีอะไรให้เราช่วยไหมล่ะแฟง
ความร่านมีจริง
ทุกคนเราว่าจับฉลากเหอะมันแฟร์ดีอ่ะแต่ว่าต้องจับทั้งห้องนะ
ไม่
บอกทันที นั่น มันตัวอะไรที่เดินผ่านลงไปนะพวกเธอ
หน้าไม่เห็นคุ้นเลยอ่ะ เด็กใหม่เหรอ แก หลายนะ
สมน้ำหน้าชอบจริงจิกอะขวางทางดีนะ
พวกแกคิดว่าพวกแกสวยที่สุดในโรงเรียนแล้วเหรอ
ฉันคิดว่านะถ้าสวยที่สุดในโรงเรียนเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นแก๊งของเราหรอกใช่ไหม
ใช่
เสียใจด้วยนะคะ
น่าเสียดายที่ตอนนี้หมดเวลาซะแล้วเอาเป็นว่ารอติดตามความสนุกสนานฉบับเต็มกันได้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ย้ำกันอีกครั้งสำหรับ Lady Boyfriend The Series เพื่อนกันมันดี on air ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง Bright TV ค่ะ
คุณฉันว่าจะต้องได้รับศัพท์แปลกๆใหม่ๆถ้าเต้นใหม่ๆจากซีรีส์เรื่องนี้เยอะแน่เลยอะว่าปะ
ที่เห็นนี่คือน้องๆไม่ได้เป็นนะครับ น้องๆแสดงเฉยๆ
มันเป็นแค่บทบาท
บทบาทของน้องๆเขาไม่ได้มาจาก inner ใด
ๆน้องๆเขาดูเล่นแบบได้อิน
ๆเล่นดี
ไปดูกันได้เลยนะคะเริ่มวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะดีเดย์วันวาเลนไทน์ด้วย
ครับ
ติดตามกัน
นะฮะตอนนี้เบรกกันก่อนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจซุปตากันต่อครับ